โดยทั่วๆไปนะฮะก็ยัง bullish เต็มที่อยู่ครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืมก็แล้วรอบนี้จะเป็นยังไงฮะจะ new high ไปเลยหรือว่าจะยังไงฮะ
New High เนี่ยมันก็รอให้ขึ้นไปเบรกนะรอสัญญาณ
ครับ
ไม่มีใครรู้หรอกครับรู้เพียงแต่ว่าถ้ามันเบรกไม่ไหวเนี่ยนะฮะ มันอาจจะลงมาแถวแถวไอ้90,000กว่าอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ถ้ามันเบรกได้คือ close above เส้นนี้ได้เนี่ยนะฮะ คราวนี้มันเริ่มการขึ้นขาใหม่แล้ว คราวนี้เราจะมองกันที่200,000นะฮะ
ครับ
มันก็รอเนี่ยรอดูเส้นนี้ว่าเบรกหรือไม่เบรก
อืม
นะ ว่าเหมือนตอนที่เราดูเส้นเนี้ย นะว่าเบรกหรือไม่เบรกคือถ้าไม่เบรกขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วไม่เบรกเนี่ยมันจะลงไกล
ครับ
แต่ถ้าเบรกได้เนี่ยมันจะลงใกล้
ครับ
พอเบรกได้มันก็ลงใกล้จริงๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นรอตรงนี้อีกหน่อยแต่ถ้ารออีกแป๊บเดียวนะถ้าทะลุอันนี้ไปได้ก็ไปลิฟต์เลยครับทีนี้
อืม อืม
ก็เข้ากฎเดิมที่เคยพูดมาตั้งแต่เราเริ่มทำรายการด้วยกันว่าทุกคนต้องมีบิตคอยน์
ฮะ
ไม่มีข้อยกเว้นเลยครับต้องมีครับ จะมีเท่าไหร่ก็เท่าที่คุณมีความรู้
อ่ะ ครับ
ถ้าไม่มีความรู้เลยก็ซื้อสัก500 บาท ติดเอาไว้เพราะถ้าการที่คุณมีเนี่ยคุณจะเล่นกับมัน
ครับ
คุณจะรู้สึกมันว่ามันคืออะไรทำงานยังไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยบิตคอยน์มันหวือหวาหวือหวาอยู่แถวแสนดอลลาร์เนี่ยนะฮะ จากไม่มีค่าเลยเนี่ย คราวนี้คนก็เห็นว่ามันสูงเกินไปแล้วสูงเกินไปแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ
อ่า
มันจะมี ต่อไปอีกไกลเลยเพราะว่าฟังก์ชันของ
ครับ
บิตคอยน์ เนี่ย เรานึกถึงฟังก์ชันของอินเทอร์เน็ตตอนเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
มันแค่ส่งข้อมูลกันนิดหน่อย แล้ววันนี้มันมีฟังก์ชันอื่นมากมายแล้ว
ครับ
บิตคอยน์ ก็เหมือนกัน10 กว่าปีเนี่ยมาทำหน้าที่เดียวฟังก์ชันเดียวคือเป็น store of wealth
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามมันทำหน้าที่เป็น money ได้เนี่ยนะฮะคุณจะเห็นอีกกระโดดหนึ่งเลยไกลลิบเลย200,000
อืม
300,000จะกลายเป็นเรื่องเล็กเลยและวันหนึ่งมันต้องมาแน่นอน
อืม
นะฮะรัฐบาลจะกีดกันได้นานเท่าไหร่ผมมองไม่เห็นทางเลยเพราะพยายามทำลายทุกวิถีทางก็ไม่สำเร็จ
อืม